ครับมาต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่เราสร้าง ไฟล์งานของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมสร้างขนาดเป็น 1,000 1,000 คืออะไร 1,000 คือความกว้างครับ แล้วก็ความสูง 340 นะครับ ซึ่งเมื่อเราสร้างงานของเราออกมาแล้วนะครับ เราจะเจอแบบนี้ นะครับ ซึ่งตอนนี้ background ของเราเนี่ยมันล็อกอยู่นะครับ เรายังทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการปลดล็อก background ของเราเนี่ยนะครับ ก็คือให้เรานะครับ มาเลือกเครื่องมือ Move Tool เนี่ยนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิก ตรงไหนก็ได้นะครับ เมื่อมันแสดงเป็นรูปมือแล้วดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วกดโอเคนะครับ ก่อนที่ผมกดโอเคให้ทุกท่านเรามองไปที่กุญแจนะครับ กุญแจดูตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดกดโอเคปุ๊บ กุญแจจะหายไปนะครับ เป็นการปลดล็อก ซึ่งเราสามารถที่จะจัดการเกี่ยวกับพื้นหลังตรงนี้ได้แล้วนะครับ เบื้องต้นผมจะเปลี่ยนสีพื้นหลังตรงนี้นะครับ ให้เป็นสีอื่นก่อนนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนสีก็คือมาที่คลิกที่ layer 0ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ฟังก์ชัน fx ตัวนี้นะครับ fx นะครับ แล้วไปที่ ถ้าเกิดต้องการเลือกแค่สีเดียวก็ติ๊กที่ color ครับ เช่น ต้องการพื้นหลังให้เป็นสีเดียว ก็เลือกเป็น color แต่ถ้าเกิดต้องการให้เป็น 2 สี นะครับ แต่อย่าลืมมาติ๊ก ตรง color overlay ออกก่อนนะครับ แล้วมาคลิกตรง gradient overlay แล้วก็มาเลือกสีกันเลย นะครับ ว่าจะใช้เป็นสีอะไรนะครับ ซึ่งหมวดสีเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะมาเลือกเพิ่มเติมได้ในส่วนของตัวนี้ คลิกลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วมามุมขวาครับ ลูกศรขวา แล้วก็จะมาในส่วนของ gradient ที่เราจะเลือกใช้ นะครับ ซึ่งบางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไม gradient ผมเยอะจัง นะผมดาวน์โหลดเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือวิธีการโหลดก็คือไปที่นะครับโหลด gradient นะครับ แล้วก็ไปหา gradient ที่เราต้องการใช้งานแล้วก็กดโหลดนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็น G11 นะครับ ฟึบเห็นไหมครับ จะมีสีออกมาเยอะแยะเลยคราวนี้นะครับ ผมชอบ เว็บนี้ผมจะออกแบบเกี่ยวกับเว็บในหลวงแล้วกันนะครับ ผมรักในหลวงครับผมออกโทนสีนี้นะครับ เสร็จแล้วโอเค เห็นไหมครับ เราก็จะได้ แบนเนอร์ที่มีลักษณะเป็นสีเหลืองนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า ไม่สวยนะครับผมก็ว่าไม่สวยเนี่ย <laughs> เราจะมาแต่งกัน เราจะมาทำลายไทยน้อยๆกันนะครับ วิธีการทำลายไทยเนี่ย ครับผมก็จะใช้ลักษณะของ เครื่องมือชื่อว่า Rectangle Tool ตัวนี้นะครับคลิกมานะครับ แล้วก็ คลิกตีกรอบนะครับ แล้วแต่คนจะชอบนะว่าจะ เลือกเป็นลายไทยแบบไหนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเติมสีให้กับ ลายไทยของเรานะครับ เติมสีไว้ก่อนนะครับ เอาสีที่มันตัดกันสักหน่อย เสร็จแล้วโอเคครับ คราวนี้ผมจะมาบิดเส้นครับ มันเส้นตรงไม่สวยนะครับ โดยใช้เครื่องมือ Anchor Point Tool ตัวนี้นะครับ ติ๊กคลิกนี่ครับเห็นไหมครับ คลิก ผมจะคลิกเป็น 2 จุดตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกเครื่องมือนะครับ Path Selection Tool นะครับ คลิกที่ โทษทีนะครับ เลือกที่ Direct Path Selection Tool นะครับ ทำไมนะครับนี่ Direct Selection Tool นะครับ เลือกมาผมก็จะบิดมาสักนิดหน่อย เนี่ยผมก็จะดึงลง นะครับ อ้าว ดึงไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น ครัช ดึงไม่ได้ เอาใหม่ หักมุมนะครับ หักมุม ผมว่าแปลกๆใหม่นะครับ ชุบชุบชุบ มาแล้วนะครับ ผมจะทำลักษณะแบบนี้นะครับ แต่นี้ก็ให้มันโค้งสักหน่อยนะครับ คือให้มันรู้สึก smooth ขึ้นนิดนึงนะครับ ให้หัวตัวนี้นะครับ ให้จับชนกันเลยนะครับ มันจะแหลมๆนะครับ ฟึบ สวยไหม ไม่สวย ใหม่ ติ๊กตัวนี้ใหม่นะครับ โอ้ย Ctrl Z นะครับ undo Ctrl Alternate Z นะครับ ผมจะดึงลงอีกหน่อยนึง บางทีมัน ประมาณนี้ นะครับ เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ คราวนี้ผมจะทำ ตรงเนี้ยให้เป็นลักษณะเป็นเหมือน3มิตินะครับ จะทำยังไงคือให้ทำการคัดลอกมาอีก1 layer นะครับ วิธีการคัดลอกคือคลิกที่ layer shape 1ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิด layer ใครไม่ขึ้นนะครับ ให้กด F7 นะครับ เห็นไหมครับ หายไป กด F7 ก็จะมา กด F7 นะครับ ให้ดึงลงมาแล้วก็มาเลือกเครื่องมือสำเนา layer ขึ้นมา เห็นไหมครับ เราจะได้เป็น2 layer นะครับ ให้เรามาคลิกที่ layer ที่2นะครับ แล้วก็ใช้ลูกศรสีทิศหรือใช้เครื่องมือ Move Tool ทำขยับ แต่ถ้าเกิดเครื่องมือเนี่ย มันจะไม่ มันจะมืออาจจะหนักไป ผมจะใช้วิธีการเลื่อนลูกศรสีทิศนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีครับ เหมือนเดิม หรือดับเบิลคลิกตัวนี้ก็ได้ครับ เนี่ย ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย นะครับ มาที่ Gradient แล้วก็จะเลือกสีที่แตกต่างจาก สีตรงนี้ เห็นไหมครับ เราจะสังเกตว่ามันจะมีสีเพิ่มเข้ามา ผมโอเคนะครับ เลื่อนให้มันตรงกันหน่อย แล้วก็สร้างมาอีก1 layer ครับ สร้างมาอีก1 layer แล้วก็มา layer ที่3 ดึงเข้าไปอีกครับ แล้วเปลี่ยนสีครับ คราวนี้ เอาสีที่ไม่เหมือนกันนะครับ เราจะได้เห็นความแตกต่าง เห็นไหมเราจะสังเกตว่ามันเป็นลักษณะเหมือนสันใช่ไหมสันสามมิตินะครับ สีนี้อาจจะไม่สวยก็ได้นะครับ แล้วแต่ผู้ชมจะชอบนะว่าจะเลือกสีไหนนะครับ อันนี้ก็ออกมันมีขาวตรงนี้ ผมปรับขาวนี้ออกก่อนนะครับ สามารถปรับ ตรงแถบนี้ก็ได้เนี่ยตรง gradient ตัวนี้ครับ วันนี้มันขาวไม่สวย ผมจะปรับให้มันออก เป็นสีที่มัน นั่นสักหน่อยอ่ะ โอเค เห็นไหมครับ เราจะได้ลักษณะของ สามมิติเลยนะครับ คราวนี้เราจะมาสร้างลายไทยกัน ลายไทยนี่โทษทีครับ <laughs> ลายไทยเราจะมาสร้างใน layer shape 1ตรงนี้นะครับ วิธีการสร้างก็คือให้เราสำเนา มาอีก1 layer ครับ เพื่อที่จะทำเป็น layer ลายไทยครับคลิก layer บนสุดแล้วมาที่ FX ติ๊ก gradient ออกก่อนนะครับ มาติ๊กคำว่า pattern ครับ อย่าลืมคลิกตรง pattern ให้เป็นแถบสีน้ำเงินด้วยนะครับ แล้วก็มาที่ pattern ครับ มาที่มุม ลูกศรมุมขวาแล้วมาเลือกรูปแบบของ pattern ก็คือลายไทยของเราเนี่ยครับ ผมจะเลือกเป็น ตัวไหนดี ถ้าเกิดมีเยอะก็จะต้องใช้เวลาโหลดหน่อย นะครับผมเลือกเป็นตัวที่ 2 แล้วกันนี่ ได้ละ ผมจะเลือกแบบนี้นะครับ ผมชอบไอตัว นี้แล้วกัน คราวนี้เราจะเห็นเราจะสังเกตว่าลายไทยมันใหญ่ เราก็สามารถปรับตรงสเกลนี่เห็นไหมครับนี่ เฮ้ยทำไมไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ครับ ตัวนี้นะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับนี่สเกลผมใช้เป็น 5 เห็นไหมครับ ผมว่ามันยุ่งเหยิงไปนะอันนี้ ต้องเลือกที่เป็นลักษณะของพื้นขาวนะครับ ตัวนี้แล้วกัน นะครับ 5 เสร็จแล้วโอเค เห็นไหมครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเรามีลายไทยขึ้นมาแล้ว แต่มันขาวไปเรามาปรับในส่วนของค่า opacity นะครับ ผมปรับให้เป็น 5 เห็นไหมครับ เราก็จะได้ลักษณะ layer เป็นลายไทย คราวนี้เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ รวม layer วิธีการรวมคือคลิก layer บนสุดจนมาถึง layer shape 1อันสุดท้ายไม่รวมไอ้ layer 0นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะรวมเป็นอันเดียวก็คือกด Ctrl E นะครับ หรือคลิกขวาก็ได้ครับ แล้วก็ merge layer เห็นไหมครับ มันจะรวมกัน ไปไหนไปด้วยกันปรับให้เล็กน้อย นะครับอ่ะเดี๋ยวจะหยุดวิดีโอไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อกันในตอนต่อไป